แชมป์โอเล่ โคราชา FC โอเล่ โคราชา FC โอเล่ โคราชา FC
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก2นัดเปิดสนามฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับซึ่งในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ครับเปิดบ้าน พบกับ จันทบุรี FC ครับดูจากระบบการยืนครับ น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ลูกทีมของอเล็กซานเดอร์ เอสเซอร์ซิโดครับกุนซือชาวบราซิลครับเริ่มเกมครับ โคราชเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ
ออกไปทางริมเส้นฝั่งขวาครับทางจันทบุรี มีเติมขึ้นมาแหมแต่หักกลับกลางมาตรงนี้สวย ไม่ผ่านครับโดนดักได้ แล้วจะย้อนแล้วก็ทางฝั่งของโคราชครับวีรวัฒน์ออกขวามาอย่างทันครับเมวิน สลับมาอยู่ฝั่ง ริมเส้นด้านขวามีวิ่งอ้อมไปแล้วครับวีรวัฒน์ ออกมาถึงวีรวัฒน์ครับเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเปิดตรงนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำของทางฝั่งโคราชครับจากผู้เล่นหมายเลข17ครับวีรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริ
โอ้จังหวะนี้ครับเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับว่า วีรวัฒน์เนี่ย <laughs> เอากันตรงๆครับว่า ตั้งใจยิงหรือว่าเปิดครับนี่ฮะเพราะว่าโอ้โหแต่ว่า <laughs> เดาใจยากครับ <laughs> เดี๋ยวไปถามเจ้าตัวแล้วครับแต่ว่าที่แน่ๆครับสวัสดิ์แคทครับนครราชสีมาครับ ออกนำจันทบุรี1-0ครับผู้ทำประตูแรกให้กับสวัสดิ์แคทครับในซีซั่นนี้ครับ จิรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริครับโอ้โหถือว่าออกนำเร็วเลยครับโคราชในนาทีที่15ครับ
ดูจากสรีระร่างกายดีเหมือนเปิดครับแต่ว่าหน้าเท้าที่สัมผัสบอลตรงนั้นมันเป็นใจเหลือเกินครับข้ามหัวของสราวุธกองลาบเข้าไปเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องมีบทสัมภาษณ์นะฮะหลังเกมเล่นลูกยากเลยครับ ก็ถือว่าพยายามได้ดีครับแต่จังหวะมันยังไม่ได้ครับสำหรับ ศูนย์หน้าตัวอันตรายของจันทบุรีครับ
โอ้โหแล้วจับยาวแล้วเปิดปุ่มเข้ามาเลยครับทางกิตตินัน แล้วเป็นใบเหลืองครับให้กับทางผู้เล่นหมายเลข6กัปตันทีมของจันทบุรีครับกิตตินันท์ สุทธิวิริยกุลครับ
โอ้เหลือง
แต่ไปเข้าหนักใส่ทางเอกสิทธิ์ฉาวบุตรครับ
ดูฮะเหลืองแรกตัวเอง เหมือนจะเสียบอลไปฮะ แต่เอกสิทธิ์เนี่ยต้อง ดูอาการเลยครับโอ้โหถือว่า เหมือนจะเป็นจังหวะเปิดปุ่มเลยครับ
ถ้าเป็นปีก่อนเนี่ยต้องเรียกหา VR เลยจังหวะนี้
เนี่ยฮะจังหวะนี้จับบอลยาวลั่นโอ้โห ดูเอาเองครับดูเอาเองจังหวะนี้
บอลโดนไหมโดนครับคนโดนไหมโดนเหมือนกันครับแต่ว่า
<laughs> คือเป็นจังหวะแก้ตัวครับของ กัปตันทีมกิตตินันครับแต่ว่าคนที่โดนเนี่ยตัวลอยเลยครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนครับวีรวัฒน์พาบอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงเรียบร้อยครับประตูที่2ของทางฝั่งเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทครับจากผู้เล่นคนเดิมหมายเลข17ครับวีรวัฒน์จิรภักดิ์สิริครับ
โอ้สุดจริงครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะพลิก3คนของจันทบุรีเอาไม่อยู่แล้วดูจังหวะเลือกยิงครับ เสาแรกเน้นๆครับสราวุธกองล่าหมดสิทธิ์ครับสุดยอดครับประตูที่2ของโคราชและจิรวัฒน์จิรภักดิ์สิริครับ โอ้ถือว่า จังหวะการเข้าทำก็สวยแล้วก็เลือกยิงก็ยอดเยี่ยมครับจิรวัฒน์ครับ โอ้โหดูฮะดูกี่ทีก็สวยงามครับเบียดเสาแรกเข้าไปครับหมดสิทธิ์ครับสราวุธครับ
หลุดไปดวลแบบนั้นครับผู้รักษาประตูนี่ก็ไม่รู้จะบังทางไหนครับ บังเสาสองก็โดนเสาแรกครับช่วงฟอร์มดีๆนี่ยักษ์ใหญ่ไทยลีกหลายตู้หลายทีมครับพร้อมจะดึงตัวดูจังหวะนี้ก่อนดิเปสันฉกบอลไปได้ 3-1 พยายามจะลุยแม่แต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะโดนเกี่ยว โอ้โห
<laughs> ล้มไปนอนเลย <laughs> บอก fair charge เดี๋ยว fair charge ผู้ตัดสินก็ยังไม่ได้ให้ครับใจแข็งอยู่ครับ
ณัฐวุฒิบอมยาวแต่ธนชัยออกมาดักบอลได้ดีครับ ยังอ่านเกมอยู่ตลอดเวลาครับธนชัยหนูราช
นี่ <laughs> เขาไปขอความอธิบายหน่อยนะเดวิสันเฟอร์นันเดส เจ้าตัวเนี่ยก็มองว่าโอ้โดนลุม3คนแล้วโดนเข้าข้างหลังนะฮะ
พูดถึงณัฐพงษ์สริยาไปเมื่อกี้ครับในช่วงฟอร์มดีๆนี่3ทีม4ทีมจากไทยลีกครับที่เป็นบิ๊กทีมครับ ยื่นข้อเสนอให้ครับเจ้าตัวนี่หมดสัญญาแล้วด้วยครับแต่ว่าเลือกที่จะอยู่โคราชต่อครับ โอ้แล้วตัดกลับมาจังหวะนี้โอ้โหสวยเลยครับทางเมลวินครับไปตามกวาดบอลในกรอบจะเข้ากรอบเขตโทษมาครับ แล้วต่อบอลไววีรวัฒน์คือโอ้โหแล้วบอลได้เปรียบครับกรรมการไปเป่าครับ
คือถ้าจังหวะเป่าลักษณะนี้ต้องมีเหลืองนะฮะเพราะว่า คือถือว่าเป็นบอลที่จังหวะที่โคราชได้เปรียบแล้วครับเนี่ยฮะต้อง ถ้าตาม ตามลักษณะการเป่าถ้าเป็นการเบรกแบบนี้ต้องเหลือง <laughs> แต่ว่า
คือ ถ้าเป่าแล้วไม่ให้เหลืองต้องถามว่าเป่าทำไมครับเพราะว่า
ยัง ใช่ครับเนี่ยฮะ
มันดูเกม ที่ได้เปรียบก่อนได้ครับ
ตั้งแต่สมัยได้แชมป์ปี โอ้นาน 2008 <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ช่วงที่บุรีรัมย์เข้าไปควบกิจการนะครับ ดูเกมกันต่อนะกับเขตโทษของจันทบุรีรามยอนได้ปานแล้วโอ้โหเบียร์บินได้ครับ
<laughs> สุดๆครับจังหวะนี้โอ้โหคือมองเห็นทางบอลแหละครับแต่ว่าจังหวะยิงก็เกือบเสียบ ใต้คานเหมือนกันครับถ้าไม่ปัดนี่ ใส่สกอร์เนี่ย
หาย หายแน่ๆครับถ้าไม่ปัดครับไม่นิดเดียวก็ปลายมือจริงๆครับจังหวะ ยิงของรามยอนครับ
เอาแล้วได้เรียกความมั่นใจบ้างแล้วธนชัยถือว่ามีเซฟสวยๆแล้วฮะ ในซีซั่นนี้ครับ
เทคูล่า พาบอลลุยแล้วเอาตัวรอดได้ด้วยครับ เอาเป็นสมเกียรติ พาบอลในพื้นที่แคบโอ้โหแล้วพลิกที่จะหลุดเลยครับเข้ามาในกรอบเขตโทษโอกาสลุ้นทำประตูโอ้ได้ไปโดนเตะ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้โอ้
<laughs> ล้มวัดใจ <laughs> อ้าว MC Ford ครับ ถ้าตามจังหวะลักษณะนี้เดี๋ยวดูภาพช้าก่อนแล้วกันครับยังไม่
แหม มันไม่ชัด
ต้อง
อ๋อ โอเค
ดูเอาเองครับดูเองตัดสินกันเอาเองครับ
โอเคครับโอเค โอเค
<laughs> ดูว่าอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยเกรกมาตอกส้นให้ สมเกียรติดึงจังหวะโอ้โหหน่งวางขาไปก่อน
โอ้ยดึงแล้วหลุบึเลยครับ สเต็ปเท้าเร็วจัดเลยทางสมเกียรติ
เดี๋ยวดู นี่ฮะ
โอเค
ไม่มี VAR ครับไม่งั้นได้ดูกันรีรันหลายรอบแน่ครับ
นัดที่น่าจะเป็นเพท้ายๆแล้วครับตอนนี้กำลังจะครบ5นาทีของการทดเวลาบาดเจ็บครับให้ทางธนชัยหนูราชขึ้นมา
โปรแกรมนัดต่อไปครับสวัสดิ์แคทนะฮะจะออกไปเยือนชัยนาทครับเหมือนจะมีการปรับ โปรแกรมมาเล่นในเป็นวันศุกร์ที่18สิงหานะครับเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะแต่ว่าเหมือนได้ยืนยันมาแบบนั้นนะ
รอยืนยัน แล้วจบแล้วครับที่สนาม 80 พรรษาครับเป็นนครราชสีมามาสด้า FC ครับเปิดบ้านเอาชนะจันทบุรี FC ได้2-0ครับจากการทำประตูของวิรวัฒน์จิรภักดิ์สิริทั้ง2ประตูครับในนาทีที่15นาทีที่33ครับ
ก็เป็น3คะแนนแรกของสาวกสวัสดิ์แคทครับนครราชสีมามาสด้า FC ครับที่ เปิดบ้านเอาชนะจันทบุรีไปครับ2ลูกครับวันนี้